สวัสดีค่ะ คลิปนี้นัทจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หลายๆท่านมีคำถามมาว่าเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักนะคะ อยากจะลดไขมันลดพุงนะคะ แต่ทำไมถึงได้แนะนำให้ต้องมีโปรตีนต้องให้ทานโปรตีนเยอะๆเราไม่ทานโปรตีนได้ไหมถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็อยากจะทานแค่ Star Coffee ใช่ไหมไปบล็อกไป burn แบบนี้นะคะ แล้วก็ ทานเฟย่านะคะไปเร่งการเผาผลาญเขาเรียกว่า super block super burn แบบนี้นะคะแล้วทำไมต้องให้เราทานโปรตีนต้องการที่จะขายสินค้าเยอะๆหรือเปล่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะเรามาทำความเข้าใจกันเลยแล้วเราจะได้เข้าใจว่าโปรตีนเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดไขมันลดหุ่นนะคะข้อที่1เลยนะคะข้อที่1การที่เราจะผอมลงได้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายของเรามันก็ต้องต่ำกว่านะคะมันก็ต้องต่ำกว่าพลังงานที่ร่างกายเราสามารถที่จะเผาผลาญได้ในแต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่า โปรตีนเป็นอาหารที่สำคัญมากนะคะเป็นอาหารที่สำคัญมากเพราะลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าวันนี้ถ้าเราจะลดน้ำหนักนะคะทุกอาจารย์แนะนำหมดเลยว่า ให้งดในเรื่องอาหารมันอาหารทอดที่เป็นของทอดที่มีน้ำมันสูงๆเพราะอะไรฮะเพราะน้ำมันเนี่ยหนึ่งเขาเรียกว่า1กรัมเนี่ยนะคะ น้ำหนัก1กรัมของน้ำมันเนี่ยนะจะมีพลังงานเท่ากับ9กิโลแคลอรี่เห็นไหมคะแต่ในขณะเดียวกันโปรตีนเนี่ยนะคะ1กรัมเนี่ยนะคะจะให้พลังงานแค่4กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราถึงต้องให้ทานโปรตีนเยอะๆแล้วงดของมันของทอดอันนี้ส่วนที่1นะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าข้อที่2เนี่ยสำคัญมากกว่านี้นะคะข้อที่1นะคะมันเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราจะต้องติดลบนะคะเราจะได้ไม่อ้วนขึ้นนะคะส่วนที่2เราจะต้องไม่ทานจุกทานจิกนะคะจะได้ไม่ไปกระตุ้นอินซูลินนะคะอินซูลินเนี่ยมันมีหน้าที่ในการที่จะไปเก็บพลังงานนะคะไปเก็บพลังงานหรือเขาเรียกว่าพลังงานที่เราทานเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นโปรตีนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้ามันเยอะเกินไปนะคะถ้าเขาเรียกว่าถ้าพลังงานที่ไปจากแป้งจากน้ำตาลที่มันเยอะเกินไปเนี่ยนะคะมันจะทำให้ในหลอดเลือดของเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลที่สูงใช่ไหมคะอินซูลินมันก็จะต้องไปเก็บตรงนั้นเพื่อที่จะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้ปกติก็ไปเก็บเป็นไขมันสะสม ในพุงของเรานะคะเพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยก็สำคัญไม่น้อยกว่าข้อที่1แต่ข้อที่3สำคัญที่สุดเลยสำคัญที่สุดเลยเราต้องมีเตาเผาพลังงานเตาเผาพลังงานในร่างกายของเราก็คือกล้ามเนื้อเห็นไหมคะว่าทำไมเราต้องทานโปรตีนอันนี้ได้คำตอบหรือยังคะเราทานโปรตีนเพราะโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะคะของโครงสร้างการไปสร้างกล้ามเนื้อทำให้เรามีกล้ามเนื้อร่างกายของเราที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยก็เพราะว่ากล้ามเนื้อโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโปรตีนเนี่ยนะคะเขาไปสร้างกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเรามีเยอะๆเลยมันคือเตาเผาพลังงานที่จะไปเผาผลาญพลังงานที่เขาเรียกว่าไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราอะเห็นไหมได้คำตอบหรือยังถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าใครก็แล้วแต่นะขาดโปรตีนนะคะกล้ามเนื้อน้อย มันจะทำให้เตาเผาของเราอ่ะน้อย มันก็เสียเปรียบและในเรื่องของการที่จะมีเตาเผาพลังงานเยอะๆทำให้เราผอมได้เร็วแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทานโปรตีนให้เยอะๆนะเพื่อที่1นะมันให้พลังงานต่ำ1กิโล เอ้ยไม่ใช่1กิโลกรัม1กรัมให้แค่4กิโลแคลอรี่นะแล้วก็เราทานโปรตีนเข้าไปเยอะๆเพื่อไปสร้างกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อคือเตาเผาของพลังงานเพื่อที่จะไป burn ไปเร่งการเผาผลาญนะคะไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายเราแล้วจะทำให้เราแข็งแรงแล้วไม่กลับมาอ้วน เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้นะอันนี้มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าทำไมลดน้ำหนักแล้วต้องให้ทานโปรตีนเยอะๆนี่คือคำตอบโอเคไหมคะได้คำตอบแล้วนะเพราะฉะนั้นทานโปรสตาร์ค่ะนอกจากจะมีโปรตีนนะคะของเรามีวิตามินแร่ธาตุ 23 ชนิดแล้วก็ MCT oil ทำให้อิ่มยาวอิ่มนานไม่หิวคุมหิวได้นะคะแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยนะคะ ทำให้ไปปรับในเรื่องของฮอร์โมนนะคะเมื่อฮอร์โมนของเราปกติก็จะทำให้มันเกิดความสมดุลเกิดความ balance เกิดขึ้นในร่างกายทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะและก็ไม่กลับมาอ้วนง่ายนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ